อันนี้เดี๋ยวพามาดูกรอบป้ายแบบแบบอัดนะ จริงๆเนี่ยที่ร้านก็ไม่ค่อยอยากจะรับทำเท่าไหร่นะกรอบป้ายตัวนี้เนี่ย แต่ก็ยังมีลูกค้าที่ยังสนใจอยู่ ยังชอบป้ายแบบแนวแบบ เอ่อแบบแนว เก้าสิบ นะครับ ก็โอเคก็ตามใจครับ เราเราเราลูกค้า สั่งให้เราทำเราก็ทำให้ อันนี้คืออัดกรอบอลูมิเนียมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าหาคนทำค่อนข้างยากแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ก็ไม่ค่อยทำนะ ส่วนใหญ่ที่ร้านก็จะตอนนี้ก็จะเป็นแบบกรอบป้ายสำเร็จรูปบ้าง แล้วก็อาจจะเป็นแบบ อาจจะเป็นเอ่อกรอบป้ายอัดสแตนเลสอะไรพวกนี้นะ พวกงานงานงานไฮดรอลิกอะไรพวกเนี้ย แต่ว่ามันก็ยังมีคนที่ชอบแนวแบบยุค เก้าสิบ แบบอัดแนวแบบเนียนๆเรียบๆ แล้วก็แบบ ตัดให้เล็บให้มันแบบเรียวให้มันพอดีกับรถอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ ด้วยความที่ว่ามันมันทำยากแล้วด้วยมันหาอุปกรณ์ยากอะไรด้วยเนี่ย อันนี้ก็ทำอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถูกแพงหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบไม่รู้นะ แต่ผมก็ทำอยู่ราคานี้ เพราะว่าด้วยด้วยด้วยวัตถุดิบแล้วก็ด้วยการทำกรรมวิธีเนี่ยมันต้องใช้ขั้นตอนการทำหลายอย่างนะ ตัดกรอบตัดขอบด้านข้างด้านล่างอะไรพวกนี้เยอะ ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเขาทำราคาไหนยังไงนะ ก็ก็ทราบอยู่นะครับ บางบางคนก็บอกว่ามันผิดกฎหมายบ้างมันไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นมันต่อทะบงทะเบียนไม่ได้บ้างครับ แต่ งานของเราครับ เราต้องต้องตามใจเจ้าของครับ เจ้าของรถเขาสั่งมาอย่างนี้เราก็ต้องทำตามอย่างนี้ครับ ไม่ว่าจะ เรารู้อยู่ว่ามันมันไม่ได้หรือไม่ได้ยังไงนะทุกคนนะทำเครื่องฮะ รถรถเวฟทำเครื่อง เราก็ต้องมันก็ก็คือพังเหมือนกัน แต่เราก็ยังทำให้ลูกค้าครับ เป็นเรื่องธรรมชาติ ถ้าอยากขี่ให้มันทนก็ขี่เดิมๆครับ ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ตามงานครับ ตามงานตามนี้เลยแล้วกันครับ ใครสนใจก็สามารถ ทักมาได้นะฮะ พร้อมจัดการให้ตลอดครับ ตามนี้เลย